โควิดไม่กระทบพี่ลินเหรอคะ
ไม่เลยค่ะ เก็บไปเท่าไหร่ขายหมดเท่านั้น เพราะว่าของเราไป 300-400 โลเราก็ขายแป๊บเดียวหมด
อืม
ดีเกินความคาดหมาย ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเราจะเดินมาถึงขนาดนี้ได้
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
สวนฝรั่งแม่รินบึงฉิมขอนแก่นนะคะ อำเภอเมืองขอนแก่นเรานี่แหละค่ะไม่ใกล้ไม่ไกล
พี่ลินเริ่มทำ สวนฝรั่งนี้ได้ยังไงคะ
ตอนแรกเราก็ปลูกมะม่วง ปลูกขนุนพวกนี้แหละค่ะ
อ๋อ ค่ะ
น้ำมา ตายหมดเลย
อ๋อ
ก็เลยปลูกฝรั่ง ปลูกฝรั่งเนี่ยทนน้ำได้ดี น้ำท่วม2
ค่ะ
เดือนยังไม่ตายนะคะเนี่ย
อ๋อคือ
เนี่ยก็ยังเป็นขี้โคลนอยู่เลยเนี่ยน้ำเพิ่งลด
อ๋อปีนี้มันท่วมไปกี่เดือนครับพี่ลิน
ปีนี้ก็เดือนกว่าค่ะ ผลกระทบก็อย่างที่เห็นเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัว สิ่งที่ดีสำหรับพื้นที่น้ำท่วม
อ๋อค่ะ
ว่าเราปลูกแล้วน้ำท่วมน้ำลดเราไม่ต้องไปเสียเงิน ลงทุนใหม่
ค่ะ
ก็แค่เราบำรุงเดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัว
อ
สวยเหมือนเดิมืค่ะ
ม
ตอนนี้ก็จะเหลืองๆออกสีทองไปหน่อยนึง เพราะว่ายังบำรุงอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มให้ฮอร์โมนทางใบค่ะ ต้องช่วยข้างบนก่อนข้างล่างทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าข้างล่างมันยังแฉะอยู่ หน้าดินแห้ง แต่ข้างล่างมันยังเหนียวเหนียวน้ำอยู่
อ๋อ
เราจะไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรไม่ได้ไม่งั้นตายต้องเข้าใจตัวนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะปกติที่สวนพี่ลินเนี่ยถ้าน้ำมันไม่ท่วมแบบนี้นะคะ มันมีหญ้าขึ้นเยอะเราจัดการอะไรกับหญ้ามันยังไงอะคะ
หญ้าเนี่ยเราจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้าเลยค่ะ
อ๋อไอ้นี่คือน้ำมันเพิ่งลดไปนะคะ
อันนี้น้ำลดไปแล้วดินมันจะ ขึ้นมาสูงมากเลย ที่มันมากับน้ำน่ะ ที่เราก็จะสูงขึ้น เพราะว่าเราได้ดินจากที่อื่น
อืม
พัด มาถมที่เก่าของเราค่ะ
อ๋อเอ๊ะพี่ลินถ้าเกิดมันท่วมได้นานสุดนานแค่ไหนอะคะมันถึงจะทนอยู่ได้ต้นฝรั่งเรา
นี่ ที่ผ่านมาท่วมตั้งแต่ตุลาจนสิ้นเดือนธันวา จนปีใหม่อ่ะน้ำถึงลด
ก็ยังไม่ตายใช่ไหม
ฝรั่ง6 ไร่ตายไปประมาณ40 ต้น ก็ถือว่าโอเค
อ๋อ
ถ้าอย่างอื่นไม่เหลือเลยหมดเกลี้ยง
ใช่ไหมคะ
ค่ะมะม่วงอะไร ขนาด เงาะเนี่ย ได้ลูกแล้วก็ยังตาย
อืม
ทุเรียนสวยแล้วก็ตาย ดูแล้วอะไรก็ไม่ทนเหมือนฝรั่ง
อ๋อ เราตัดสินใจเริ่มปลูกฝรั่งเลยอะเริ่มต้นอะพี่ลินวางแผนในการเริ่มปลูกยังไงบ้างอะคะ
ตอนแรกเลยก็สเปะสปะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้
ค่ะ
เราก็ เห็นอานี่แหละ แกปลูก เขาปลูกกลมสาลี่ เห็นเขาเก็บแต่ละที มันก็ราคาไม่แพงเนาะแต่ก่อน ก็มันก็ยังพอเลี้ยงครอบครัวได้ เราก็เลย ลองทำเหมือนอาดูซิเริ่มต้น เกษตรเขาสนับสนุนเขาชวนไป
อืม
ไอ้เราก็ทั้งขายทั้งอายหลบหลังแฟนมั่งอะไรลูกค้ามาหลบหลังแฟนอายทอนตังไม่เป็น
โอ้นี่ลูกนี้สวยมากเลยค่ะ
ค่ะสวยค่ะลูกนี้เขาจะเรียกว่ากรอบค่ะ
อ๋อ
เราจะ
เอ๊ะเราขายเราปลูกไอ้พันธุ์อะไรนะคะพี่ลิน
ตูดตรงเนี้ย เริ่มแรกเราจะปลูกเย็นสองเพราะว่าเราไม่รู้
อ๋อค่ะ
เขาพาปลูกเราก็ปลูก
ค่ะ
พอมารู้ที่หลังว่าเอาพวกเย็นสองเนี่ยมันเป็นฝรั่งแช่บ๊วยเม็ดมันจะเยอะ
อ๋อ
ทีนี้ก็มาปลูกแป้นแป้นพอหน้าแล้งเนี่ยไม่ตอบโจทย์ พอหน้า
แป้นอร่อยไหมพี่ลิน
มันก็อร่อยอยู่แต่ก่อนก็มันก็บูมนะ
ค่ะ
ไอ อะไรนะแป้นเนี่ยมันก็บูมอยู่แต่ว่าพอหน้าแล้งเนี่ยถ้าน้ำไม่พอ ตรงขั้วตรงเนี้ย มันจะหลุด
อืม
แล้วมันไม่ทน
ในขั้วตรงไหนมันหลุดนะคะ
เนี่ยค่ะ มันจะหลุดเราห่อลูกเล็กๆเอาไว้เนี่ยมันจะหลุดเลย หน้าแล้งเนี่ยให้น้ำไม่พอก็ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ลำบากมันไม่เหมือนกิมจูกิมจูนี่จะทน
อ๋อแต่ปัจจุบันในสวนพี่ลินทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
ตอนนี้ก็800กว่าๆนี่แหละค่ะ
อ๋อ800เป็นกิมไอ้ฝรั่งกิมจูทั้งหมดเลย
ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเราก็ปลูกอย่างอื่น ยังก็ปลูกอย่างอื่นผสมไปด้วยแต่พอเรามาสังเกตดูว่ามันไม่ได้แล้ว ปลูกอย่างอื่นเพราะว่า
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยเขาชอบเป็นนางเอกเขาชอบอยู่
อืม
ตัวคนเดียว
อ๋อ
ยิ่งถ้าปลูกกล้วยมาผสมกันเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่ากล้วยมันรากเยอะมันจะแย่งอาหาร
อืม
ขอให้เราดูแลจัดการดี เวลามันออกลูกห่อให้ทัน
อ๋อ
อย่าทะเลถลายแค่นั้นเองฝรั่ง
ค่ะ ก็คือพอเราเริ่มเราเรียนรู้จากประสบการณ์ลองผิดลองถูกโดยการเอาพันธุ์อื่นมาปลูกด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จนมาลงตัวที่กิมจูอย่างเดียว
ค่ะ
อืมที่เป็นทั้งสวนเป็นกิมจูอย่างเดียวอะนานหรือยังอะคะพี่ดิน
โอ้ตั้ง20 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
อย่างป่าที่เราเดินเข้ามาเนี่ยติดกระท่อมน่ะป่านั้นจะปีที่17แล้วค่ะ
แสดงว่าปลูกรอบเดียวแล้วจบเลยนะคะพี่ลิน
รอบเดียวจบแต่ว่า
ถ้าพันธุ์มันถูก
ถ้
ไอ ของคนเนาะ
าเราดูแลดีนะถ้าไม่ดูแล อย่างเต็มที่ก็7 ปีตัดทิ้ง
อ๋อ
บางคนนะ แต่ของเราการบำรุงรักษาเราต้องทำให้ต่อเนื่องต้องเข้าใจว่า ช่วงนี้เป็นแบบนี้แบบนี้เราจะทำแบบไหนการตัดแต่งกิ่ง เราจะทำสาวเลยเนี่ยมันจะไม่ได้
อืม
อย่างวิชาการเขาบอกให้ตัด ทำสาวของเราจะไม่ทำ ถ้าทำแล้วเสียเวลาทั้งปีเหมือนเราปลูกใหม่
ทำเสานี่คือยังไงคะพี่ลิน
ทำสาวตัดเหลือแต่ตอเลยเราเดินมาอันนี้ก็ยังเป็นเลนๆอยู่นะคะยังเหนียวๆอยู่
ค่ะ ค่ะก็คือตอน พอเราปลูกที่เป็นกิมจูทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะตอนต้นเล็กๆมันอ่ะเรามีวิธีการดูแลมันยังไงบ้างคะพี่ลิน
ค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ยสวนเราเนี่ยจะแนะนำลูกค้าบอกว่า ถ้าปลูกใหม่ๆ ของเราจะไม่ให้รองพื้นไม่ให้ใส่ปุ๋ย ยังเหนียวอยู่
ค่ะ
จะไม่ให้ทำอะไรเลยจน ได้สัก15 วัน20 วันค่อยเอาปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยยูเรีย
อืม
มาอ่อยนิดหน่อย
ค่ะ
แค่นั้นเอง
สถานการณ์ปกติเราต้องรดน้ำบ่อยแค่ไหนคะพี่ลิน
เวียนตลอดค่ะ
อ๋อ
วันนี้เราก็เปิดสปริงเกอร์ป่านี้ หมุนไปรอบไป
ค่ะ
ก็ถ้าดูแล้วก็เหมือนเรารดทุกวัน
อ๋อ
แต่ไม่ต้องให้มากเพราะว่า ดินมันจะ ฉ่ำอยู่ตลอดเพราะว่าเรา เปิดได รดตลอด
เราเอาน้ำมาจากที่ไหนอะคะแหล่งน้ำเรา
ลำน้ำพองเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็ใช้ไดปั่นน้ำปั่นขึ้นมา
ค่ะแล้วเราก็
แล้ว มีนาเมษาเรามีปัญหาน้ำไหมคะพี่
โอ้ไม่เคยมีเลยค่ะ
อ๋อน้ำพองมันน้ำไม่เคยลดเลยเหรอ
ไม่เคยขาดไม่เคยลด ปลูกใหม่
อ๋อนี่คือแต่อันนี้ยังไม่เคยทำเสามันเลยคือเพิ่งปลูกมาปี
สวนเราจะไม่ทำสาวค่ะ
อ๋อ
ถ้าทำสาวแล้วจะเสียเวลา มาก
อืม
อันนี้ก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วเนี่ย12 ปีป่านี้
ฝั่งนี้เหรอคะ
ค่ะ
ไอตัวนั้นปลูกทีหลังแต่ฝั่งนี้คือประมาณ10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ 10 กว่าปีทุกป่าของเราค่ะ
อืม
เนี่ยแต่ละต้นถ้าเราห่อมันก็จะเยอะ อันนี้เราเก็บไปแล้ว2 รอบ เราห่อก่อนน้ำท่วม
อืม
พอตอนน้ำท่วมปุ๊บ เราก็เก็บเข้าตลาด
ค่ะ
เก็บตลอด จนน้ำลดเนี่ยเหลือชุดสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าเราห่อเยอะมากปานแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนกระดาษใหม่
อืม
ตามกรมวิชาการบอก
การที่เราห่อแบบนี้ มันมีข้อดีสำหรับฝรั่งยังไงคะพี่ลิน
ข้อดีก็คือ ถุงเนี้ยก็จะทำให้ขาวกระดาษก็จะกันแสง UV ให้ด้วยกระดาษของเรามันจะเป็นกระดาษ2 ชั้น เราจะทำ 2 ชั้น
อ๋อ
แล้วก็ถุงอยู่ด้านใน
ห่อถุงก่อนแล้วกระดาษข้างนอกใช่ไหมคะ
ค่ะพับ แล้วก็แม็กติ
อ๋อ
ดคู่ข้างบน
เราพับมาจากบ้านแล้วเราก็มาแม็กติดลูกมันที่นี่เลย
ค่ะเปิดช่องนิดหน่อยเปิดช่องเพราะว่าเราจะห่อลูกขนาด เท่าฝาขวดน้ำดื่มลูกที่ห่อขนาดเนี้ย นี่ลูกสวยสมบูรณ์
อ๋อ
เนี่ย
นี่คือเราเริ่มห่อ
ค่ะลูกนั้นสวยมากเลย
ค่ะ อืม ลูกขนาดนี้เริ่มห่อได้แล้วนะคะ
ลูก จ้ะ
จะมาดูวิธีการห่อนะคะ กระดาษตัวนี้
มันเป็นเขาเรียกว่ากระดาษอะไร
พี่ลินซื้อที่ไหนนะคะ
ซื้อที่โรงงานที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อมันเป็นกระดาษโดยเฉพาะที่สำหรับห่อฝรั่งเลย
เนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะก็คือกระดาษทั่วไปก็ห่อได้แต่ว่า พอดีของเรามันต่อ JP มันต้องใช้กระดาษที่ไม่มีหมึก
อ๋อ
แล้วสวนเราเนี่ยก็ จะไม่ทำ เหมือนพื้นที่อื่นเขาทำของเราจะมีกระดาษ2 ชั้น
ค่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดู แกะออกให้ดูก็ได้ใบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่มันจะเป็นกระดาษ2
เสียดายเสียดาย
ชั้น
จ้า
แล้วถุงอยู่ข้างใน
อ๋อนี่เราเตรียมมาจากบ้านเรียบร้อยเลย
เราก็จะแม็ก ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
ตอนกลางวันแดดๆเนี่ยเราไม่ต้องมาตากแดดหรอกเดี๋ยวดำ เราก็นั่งแม็กดูทีวีดูหนังผีหนังบู๊อยู่บ้านแล้วแหละพับไปด้วย
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาห่อ
แล้ว ค่ะมีรูนิดนึงแล้วก็ใช้2นิ้วแหย่เข้าไป
ค่ะ
นี่นะคะลูกที่จะห่อต้องดูด้วยว่ามันสมบูรณ์ไหม
อืม
มีบิดมีเบี้ยวไหมถ้าลูกไม่สม่ำเสมอไม่มีเหลี่ยม เพราะว่ากิมจูมันต้องมีเหลี่ยมนิดๆต้องให้สม่ำเสมอแล้วก็มีเหลี่ยมแล้วก็ห่อเลยจับปึ๊บ
ค่ะ อืม
แบบนี้ วิธีการผูกเราไม่ต้องผูกตาย เราผูกทบเอาไว้เผื่อว่ามันเผื่อลูกนี้มันไปไม่รอดมันร่วง
ค่ะ
ถ้าถุงไม่เปื้อนเราก็ดึง มาห่อใหม่ได้
อืม
เราก็จะทบเอาไว้ ทบหูมันไว้ แบบนี้
เราห่อเพื่อให้ลูก
ให้ขาวให้สวยกันแมงด้วยกันพวกแมงวันทอง
อ๋อ
ค่ะกระดาษ2ชั้นมันก็จะกันแสง UV อะไรให้เรา
แสดงว่าตอนที่เราห่อแล้วเนี่ยเราก็ไม่ไปโดนผิวของฝรั่งอีกเลย
ก็ปล่อยเลยเพราะว่าที่เราห่อไว้เนี่ยลูกใหญ่ๆถ้าเรามาเปิดดูมาสังเกตดูมาเปิดดูเขาก็จะไปปรับสภาพเขาอีกนะอยู่ในถุงเนี่ย ถ้าบางคนจะไม่รู้เรื่องนี้
อ๋อ
ด้วยความที่ปลูกมานานแล้วเป็นคนช่างสังเกต
ค่ะ
มันก็จะไปปรับสภาพตัวเขาเองอยู่ข้างในลูกก็จะเป็น จากที่เราห่อลูกเมื่อกี้มันก็จะโตกว่าลูกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
พอเรามาเปิดดูมันก็จะเล็กขนาดนี้
อ๋อ
เหมือน อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าใครที่มีความรู้ก็อย่าว่ากันแล้วกันเพราะว่าตามที่เราสังเกตดูเราเคยเปิดดูว่า
ค่ะ ที่เราห่อไปแล้วเนี่ยค่ะนานแค่ไหนเราถึงจะเก็บขายได้
ถ้าหน้าฝนเนี่ยก็45วันค่ะ
ประมาณกี่วัน ประมาณเดือนครึ่ง
ค่ะแต่ถ้าหน้าแล้งก็2 เดือน
อืม
ตัดให้มันออกยอดใหม่
ก็มีการตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆใช่ไหมคะ
จะตัดยอดเพราะว่าเนี่ยน้ำท่วม เหมือนยอดเขาจะหยุด
อ๋อ
เหมือนเขาจะไม่ไปไหนแล้วเราก็ตัดซะตัดออกซะ 2-3 ใบ เพื่อจะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่พอเขาแตกใหม่ปุ๊บเขาก็จะมีดอก
อืม ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีดอก เนี่ยเราสังเกตได้ ถึงขึ้นมาเล็กๆเนี่ยก็ไม่มีดอก ไม่มีดอกเราตัดออกได้ถ้าเราอยากได้เราก็ตัดแค่ปลายออก
อืม
เนี่ย
เอ๊ะพี่รินแล้วถ้าเราปลูกมาแบบนี้อะ คือเห็นแต่ลูกมันมีหลายหลายรุ่น มันมีช่วงไหนที่มันไม่ออกผลผลิตเลยไหม
ก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ขาดไปซะเลย มันก็ยังมีแบบ
อ๋อแต่ออกน้อย
ประคองให้เราได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราอยู่ได้
เอ๊ะทำไมมันดีจังเลยเนาะ
จ้ะเฉพาะไอ้นี้นะ เฉพาะกิมจู
เหรอ แต่พันธุ์อื่นก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
พันธุ์อื่นเนี่ย เราก็ไม่ได้ปลูกเนาะเราก็ไม่ได้ศึกษาก็เลยไม่รู้ในจุดนั้นแต่ถ้าสวนอื่นเขา
ค่ะ แต่เท่าที่เราที่ปลูกมาเนาะพี่ลิน
ค่ะ
พันธุ์เนี้ยดีที่สุด
คิดว่าสำหรับสวนเราอันนี้คิดว่าดีสุด
อ๋อ ค่ะ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
อืม
เนี่ยถ้าลูกแบบนี้จะสวยมาก นี่เขาเรียกว่าลูกที่สมบูรณ์สุดๆ
อ๋อ
ตูดไม่ต้องเอาออก
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะบานๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีไหม
อ๋อ
มีเพี้ยมีอะไรไหมมันไม่มีถ้าไม่มีเราก็เอาไม้อะไรเขี่ยหรือบางสวนเขาก็จะเอาแปรงสีฟันเข้าไปด้วย
อืม
เขาจะไปเขี่ยออกแล้วเขาค่อยห่อ
ค่ะ
อันนี้ถ้าบางสวนห่อเลยมันก็จะหักแต่ของเราเรามีวิธีการเราไม่เอาทิ้งเราเสียดาย
อืม
เราห่อไปเลย ห่อไปแล้วเราทำไงแล้วโตมายังไงมันก็ต้องหัก
ค่ะ
เราห่อเราก็ไปฝากต้นอื่นเขาไว้กิ่งอื่นเขาไว้ เนี่ยวิธีการ ถ้าไม่ฝากยังไงก็หัก
ค่ะ
ค่ะเราก็จะได้แบบนี้จัดระเบียบให้เขานิดนึงเวลาเราห่อเขาทำให้ถุงเขาโป่งๆเพราะว่าถ้ามันพับตรงคอเนี่ยฝรั่งมันจะดันออกปากเหมือนเดิมมันจะไม่ลงข้างล่างเราก็จัดระเบียบให้เขานิดนึงให้กระดาษมันโป่งๆล่างบน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันก็จะ การเจริญเติบโตเขาก็จะเดินได้ดี
อืม
วันหนึ่งเราก็ห่อตอนเช้า
อ๋อเมื่อเช้านี้ก็ออกมาห่อแล้วค่อยกลับไปกินข้าวเช้า
ค่ะ พอเราเข้ามาเราก็ห่อไปด้วยตัดแต่งกิ่งไปด้วยกิ่งไหนไม่ชอบไม่รักเราก็เอาทิ้งไป ห่อไปด้วยแล้วก็
อืม
กลับเข้าไปกินข้าวไม่ออกมาอีกแดดร้อนจัด
ค่ะ
แล้วก็นั่งพับถุงอยู่บ้าน
อ๋อ
มันเหมาะสำหรับบ้านไหนอ่ะที่มีคนแก่มีพ่อมีแม่ที่อยู่กับพ่อกับแม่
อืม
พ่อแม่ตัดกระดาษพับถุงให้ลูกลูกก็ห่อเช้าห่อเย็นอันนี้ของเราก็เหมือนกันตอนกลางคืนเรานั่งดูทีวีเราก็พับถุงเพื่อจะมาห่อตอนเช้า
ค่ะ
พอตอนเช้าเราห่อเสร็จตอนเที่ยง
อืม
ตอนสายๆเราไม่เข้าสวนเราก็ห่อ
ค่ะ
ถ้าเรามีธุระเราก็ไปแบบสบายใจ
อืม
ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมาก
ค่ะ
แต่ว่าที่พูดเนี่ยเพราะว่าของเรามันอยู่ตัวแล้วเนาะถ้าปลูกใหม่ๆมันก็
แล้ว ค่ะ
ยังไม่เข้าใจมันก็จะ ลำบากบางคนก็จะท้อ มันไม่ยากแต่ต้องให้เข้าใจเวลามันออกลูกเนี่ยเราต้องเอาให้ทัน เราต้องตั้งใจหน่อยนึง
อ๋อ ค่ะ
มีธุระปะปังถ้าไม่สำคัญเราก็ อย่าเดินจากเขาไป ขอให้อยู่กับเขาถ้าทนแดดได้ก็อยู่กับเขาห่อเอาให้มันได้
อ
ห่อืเยอะเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยต้นละ400-500
ม
ลูกก็ได้ฝรั่งอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่า
อืม
ลูกมันจะเล็กลูกมันจะใหญ่ถ้าลูกเล็กๆเนี่ย ยิ่งเป็นไซส์นิยม ลูกละ2 ขีด 3 ขีดเนี่ยไซส์นิยมของลูกค้าเลยเนี่ยเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าไซส์นิยมเราไม่ต้องกลัวว่าโอ้ ห่อเยอะขนาดนี้ลูกมันจะโตไหม
อืม
ไม่ต้องไปคิดเพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบลูกใหญ่หรอก
ค่ะ อืม
เขาบอกว่ามันได้น้อย
ใช่ไหม
2 ลูกโลกว่าอุ้ยอยากได้หลายลูก
อืม
เนี่ย สวยไหม เวลาห่อเราไม่ต้องเอาตูดตรงนี้ออก
สวย แต่สวยมากเลยนะคะ
มันจะสวยมันจะสวยค่ะ
ค่ะ
ของเราเนี่ย มันไม่ การบำรุงดูแลรักษามันไม่ใช่สูตรตายตัว
อืม
คิดได้เราก็ทำ อะไรคิดว่าดีเราก็ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เรา ไม่มีสูตรตายตัวถ้าจะขอสูตรตายตัวกับแม่ลินเนี่ยบอกได้เลยแต่ว่าความรู้ต่างๆเราไม่ปิดบังเราบอกหมด
อืม ค่ะแต่เราก็จะปรับสูตรไปเรื่อยวิธีการไปเรื่อยตามที่เราเจอใช่ไหมคะ
ใช่นี่น้ำท่วม
เลย
น้ำท่วม แต่ละต้นน่ะ ไม่ต่ำกว่า300ลูก หรือมากกว่านั้น
อืม
อันนี้เราเก็บไปแล้วประมาณป่านี้เราเก็บไปแล้วไม่ใช่จะถึง 2-3 ตันแล้วมั้ง
อ๋อเหรอคะ
แค่จาก ตรงนั้นมานะตรงนั้นมาถึงตรงนี้เราก็ค่อยดึงเอาเพราะว่าเราไม่ได้พายไง
อืม อ๋อเราลุยน้ำแต่ว่าเอาเรือใส่ฝรั่งเฉยๆ
ลุยน้ำ ใช่
น้ำระดับนี้เลย
น้ำ ระดับนี้แต่ถ้าไปข้างล่างก็จะเลย หน้าอกขึ้นมาหาคอ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งไปดูตรงน้ำคือเราคิดอยากปลูกจริงๆอ่ะ
แบบเนี้ย
เราต้องเตรียมความพร้อมก่อนความพร้อมอันดับแรกแหล่งน้ำเรามีพอไหมเป็นลำน้ำพองค่ะ
อ๋อ อ๋อบรรยากาศดีมากเลย
แต่ก่อนที่น้ำไม่ท่วมหน้าแล้งมันก็ อยู่ใต้ต้นเนี่ยตะขบลงไปอีกจะดึงที่เดียวแล้วเราก็จะเปิดเนี่ยวาล์วสีแดงๆเราก็จะเปิดเป็นจุดเป็นจุดว่าเราจะเปิดกี่หัว
แล้วก็ วาวตรงนี้
กี่สาย
อ๋อ
ประมาณนี้เราก็จะเปิดหมุนรอบไปทั้งสวน
ค่ะ
ถ้าพูดไปแล้วก็เหมือนเราลดทั้งวัน ทุกวันเหมือนเราลดทุกวัน
เหมือนรดน้ำทุกวัน โอ้สวยมากเลย
สวนนี้เปิดให้คนเข้ามาแบบ เข้ามาแบบกันเองแบบธรรมชาติแบบคน
ค่ะ
ชาวบ้านชาวบ้าน เพราะว่าถ้าสังเกตดู เราจะไม่มีป้ายให้ความรู้อะไรต่างๆเพราะว่าจะไปพูดตามแผ่นป้ายตาม
อืม
วิธีการของเกษตร พี่ลินจำไม่ได้พูดไม่ได้
เท่าที่พี่ลินทำมาเนี่ยคิดว่าข้อดีของการปลูกฝรั่งอ่ะมันคืออะไรคะเท่าที่ประสบการณ์เราทำมา
ข้อดี
จ้ะ
เลี้ยงครอบครัวได้ดีมาก
ก็คือมันมีรายได้สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอจะขาดไปนิดก็คือหน้าแล้งเพราะว่า
ประมาณช่วงเดือนไหนคะพี่ลิน
มันฝรั่งเนี่ยถ้าพูดไปมันก็คือรายได้เต็มที่6 เดือน เต็มที่เลยนะต้องเอาให้ได้
อ๋อ
ช่วงหน้าฝน
คือช่วงกอบโกยของเรา
ใช่
ถ้าเราทำไหว
ทำไหวไม่ไหวก็ต้องไหวถ้าในเมื่อคุณคิดจะทำ
ค่ะ
คิดจะปลูก
อืม
อีก6 เดือนมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ พอเลี้ยงครอบครัว
อืม ก็คือ ฝรั่งเนี่ยมันออกลูกตลอดปี
ตลอดปี
ขอให้เราดูแลมันได้ใช่ไหมคะพี่ลิน
จ้ะ ถ้าหน้าฝนเนี่ยเราก็ต้องทำใจอยู่นะหน้าฝนถ้าน้ำท่วม
อืม
แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ มันไม่ตาย นานแค่ไหนมันก็ยังอยู่ได้
อ๋อ
ยังเป็นนางเอกได้เสมอ
อ๋อ ที่นานที่สุดของสวนพี่ลินที่ท่วมเนี่ยกี่เดือนคะแล้วต้นมันยังอยู่ได้
2 เดือน2 เดือนกว่า
อ๋อ
ก็ยังอยู่จนปัจจุบันป่านี้17 ปีนะคะเนี่ย
อืม
ป่าเนี้ย
ที่สวนของพี่ลินมีช่องทางการขายยังไงบ้างคะ
ช่องทางการขายของเราเนี่ยเราจะขายที่ ตลาด มันจะเป็นตลาดอินทรีย์แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นปลอดภัยสินค้าเกษตรปลอดภัย
ค่ะ
มันจะเป็นตลาดเพื่อสุขภาพตลาดกรีนมาร์เก็ตขอนแก่น
อยู่ตรงไหนคะกิน
อยู่ที่ริมบึงแก่นนครค่ะตรงข้ามกับช่อง11เก่า
อ๋อ
รูปปั้นท่านขุนศรีบริลักษ์ค่ะ
ค่ะ
หรือจะพูดง่ายๆก็คือซอยติ๊กเกี่ยวฮ้อน
ค่ะ
ค่ะตรงนี้มันจะเป็นตลาดสุขภาพ
มีวันไหนบ้างคะพี่ลิน
มีแต่วันศุกร์ค่ะจัดเขาตั้งมาแล้ว6 ปี 7 ปีแล้วค่ะ ได้7 ปีแล้ว
วันศุกร์ช่วงกี่โมง
เที่ยงเป็นต้นไปค่ะ
อืม
ที่จริงแล้วตลาดมันเขาก็จะเป็นบ่าย 2นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าจะเข้าเร็วหน่อยเพราะว่าลูกค้ามารอแล้วก็จะโทรตาม
ค่ะ
ก็เลยต่างคนก็รีบเร่งไปหากันก็เลยตลาดมันก็เลยเปิดเร็วหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าฝรั่งของเรากว่าจะเก็บเสร็จมันก็ ประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่ง เข้าตลาดก็บ่ายโมงแต่ว่าไม่มีปัญหาเก็บไปเท่าไหร่ขายหมดเท่านั้น
อืม ค่ะแล้วมี ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมีที่อื่นอีกไหมคะที่เราไปขาย
แล้วก็วันอาทิตย์กับวันจันทร์ที่ห้างแฟรี่พลาซ่าค่ะ ชื่อตลาดแฟรี่ฟาร์เมอร์ฟิล ขายดีเหมือนกันค่ะตรงนี้
ช่วงกี่โมงคะ
เวลาเดียวกันค่ะ เที่ยงบ่ายโมงตรงนี้ก็จะถึง1 ทุ่ม
อืม
แต่ว่าของเราไปก็ขายอยู่ประมาณชั่วโมงเดียว2 ชั่วโมงประมาณนี้
อืม
ไป300-400 โลเราก็ขายแป๊บเดียวหมด
อ๋อ
ลูกค้าจะมานั่งรอหรือบางทีเขา ออเดอร์โทรมันเยอะ
แสดงว่าเวลาพี่ลินไปขายเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำที่เขารู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่ลินขายมานานมากแล้ว
ประจำแล้วก็ปากต่อปาก แล้วก็ไปช้าไม่ได้กินถ้าไม่โทร
อ๋อ แสดงว่ารสชาติดีมาก
ตามที่เขาพูด <laughs>
<laughs> โควิดไม่กระทบพี่ลินเหรอคะ
ไม่เลยค่ะ ยิ่งโควิดก็ยิ่งโทรมาไม่ออกมาถ้าบ้านอยู่แถวริมบึงแถวหมู่บ้านวราสิริบ้านอะไรเนี่ย เขาก็จะโทรมาแล้วเราก็มันมีหลายเจ้าแล้วก็ส่งตามบ้านเลย
อืม ค่ะ
คุณจะซื้อ3 โล5 โล6 โล 10 โลก็แล้วแต่เราก็แต่ว่าเราไม่มีวิธีการที่จะทำแบบนั้นแต่ว่าเขาอยู่กับเรามานานหลายปี
อ๋อ
เขากลัวโควิดเขาไม่กล้ามา
ค่ะ
เราก็จัดให้ ไปส่งก็เอายื่นกันคนหนึ่งอยู่ถนนคนหนึ่ง <laughs> อยู่ในบ้าน
อืม ค่ะแล้วทำไมพี่ลินถึงไม่ขายที่ขายออนไลน์ล่ะคะ
ออนไลน์เนี่ยมันไม่มีคนทำให้
อ๋อทำสองคน
เขา สองคนตายาย
ตายายก็เลยทำไม่ไหว
ก็คือมันไม่ไหวแล้วเราก็ไม่เก่ง โซเชียลอะไรด้วย
อ๋อ
พอเล่นได้ตอบได้กับลูกค้าแค่นั้นเอง
ค่ะคือผลประกอบการของที่สวนพี่รินน่ะดีมาก
ดีมาก
อืม
ดีเกินความคาดหมาย ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเราจะเดินมาถึงขนาดนี้ได้
ค่ะ อืม
จากคนที่ไม่รู้เรื่องการเกษตรเลย
ค่ะ
ทำได้ขนาดนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วย
อืม
ที่ไม่หนีไปไหนไม่นอกใจ
ค่ะ <laughs>
<laughs>
อยากให้พี่ลินน่ะฝากถึงคนที่เขาอยากทำเกษตรอ่ะที่ปลูกฝรั่งหรือทำเกษตรอย่างอื่นน่ะ
อันดับแรกต้องถามตัวเองก่อน การปลูกฝรั่ง ยากไหมยากง่ายไหมง่าย แต่ต้องให้อยู่ตัวอดทน อย่าท้อในการเริ่มต้น
ค่ะ
ถามตัวเอง จะเอาไหวไหม แต่ถ้าปลูกพอดีพอดีพองามมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าต้อง ถึงจะปลูกกี่ต้นก็แล้วแต่ ถ้าความใส่ใจเราน้อย มันก็เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วต้องอันดับแรกก็ต้องแหล่งน้ำแหล่งน้ำดีพอไหม คุณมีเวลาอยู่กับมันไหม ต้องอยู่นะเนี่ย
ค่ะ
เหมือนเราเลี้ยงเด็กเลยนะ
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยแต่พอมันอยู่ตัวแล้วเราปลูกไปแบบนี้พอมันอยู่ตัวแล้วเราก็สบายเราอยากไปไหนเราก็ไปได้ แต่ว่าเวลาที่มันออกลูก ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ทัน
อืม
ต้องมุ่งมั่นต้องตั้งใจ มันก็ไม่มีอะไรมากเป็นระยะสั้นๆ
ค่ะ
ใน1 เดือนเนี่ยที่มันออกเยอะๆที่หน้าฝนที่บอกว่าปีหนึ่ง6 เดือนเนี่ยต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ทัน
ค่ะ
คุณต้องเก่งกับมัน มันไม่มีอะไรมาก
อืม
ก็แค่นั้นถามตัวเองก่อน ยิ่งตอนนี้ลำบากทุกคนก็โทรมาถามกิ่งนี่แหละ มาก็ให้ความรู้ กลับมาเถอะค่ะ กลับมาบ้านเรา ถ้าคุณยังมีที่แล้วก็ดูแลแหล่งน้ำตัวเองว่าได้นะหน้าแล้งสู้ไหว
ค่ะ
ปลูกเลย ไม่ผิดหวัง
อืม
มีอะไรถามแม่ลินได้ ให้คำปรึกษา
อ๋อ
ตลอด
ค่ะ
ไม่ปิดบัง
มีช่องทางในการติดต่อพี่ลินยังไงบ้างคะ
ก็มี เพจ Facebook ชื่อเดียวกันค่ะ สวนฝรั่งแม่ลินบึงฉิมขอนแก่น
ค่ะ
บ้านบึงฉิมนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรก็ 086-864-5976 ค่ะ
วันนี้พี่ลินให้ความรู้กับ คนที่ติดตามช่องได้ดีมากต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ